เมื่อเราทำว9เราทำ PA เราเขียนข้อตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ คงสภาพตำแหน่งและวิทยาฐานะ เป็นองค์ประกอบในเลื่อนขั้นเงินเดือนนั่นแสดงว่าทำแล้วได้ประโยชน์ทั้ง3อย่างเลยนะ แล้วถ้าไม่ทำล่ะ จะขอเลื่อนได้ยังไงในเมื่อคุณครูไม่ได้มีการประเมินเลย ก็จะไม่สามารถเลื่อนวิทยาฐานะได้ถูกไหมคะ พัฒนาตนเองและวิชาชีพจะคล้ายๆกันนะ แต่จากเดิมเนี่ย2ตัวชี้วัดจากว21 แต่ของว9เพิ่มมาเป็น3ตัวชี้วัด อันนี้เป็น8บวก4บวก3เป็น15 ของว21 3ด้านจะมีแค่13ตัวชี้วัด เรามีการประเมินรายปี โดยการประเมินตนเองตามแบบของวท2เราจะยื่นได้ช่วงไหนบ้าง ตลอดเลยค่ะ ครบตอนไหนภาคเรียนที่1ก็ขอภาคเรียนที่1ครบภาคเรียนที่2ก็ ยื่นภาคเรียนที่2นะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะยื่นคำขอต่อสถานศึกษาได้ตลอดปีเลย ภาคเรียนละ1ครั้งนะคะเพื่อให้สถานศึกษานำเข้าสู่ระบบ EPA พร้อมหลักฐานต่อไปนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าถ้าคุณครูที่กำลังจะยื่นด้วยเปลี่ยนผ่านด้วยว17บวกว PA หรือคุณครูที่จะยื่นด้วยว21บวกกับ PA ทำยังไงนะคะคุณสมบัติของครูเนี่ยจะต้องดำรงตำแหน่งครูก่อนวันที่1ตุลา64ก่อน1ตุลา64ยื่นคำขอได้ปีงบประมาณ66นะยื่นคำขอปีงบประมาณ66ก็คือคุณครูยื่น1ตุลา65ถือว่าเป็นปีงบประมาณ2566นะคะ